สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันทำได้ค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำโป้งเหน่งมินิค่ะ สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะเมนูนี้ ส่วนผสมที่จะทำแป้งโป้งเหน่งค่ะ เริ่มจากน้ำตาลทราย เกลือ ไข่ไก่เบอร์หนึ่งสามฟองค่ะ ตีผสมให้เข้ากัน เพิ่มความหอมใส่วานิลาบัตเตอร์ค่ะ พอทุกอย่างเริ่มละลายเราจะร่อนแป้งค่ะ ใส่แป้งเค้ก และแป้งสาลีอเนกประสงค์ เราจะร่อนค่ะ เอาผงฟูผสมลงไปในแป้งแล้วค่ะ ใส่แป้งเสร็จเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วค่อยๆคนตะล่อมให้เข้ากันค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราจะใส่น้ำมันรำข้าวเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ แล้วคนผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วพักทิ้งเอาไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะ ในระหว่างพักแป้ง เราก็จะมาหั่นไส้กรอก ให้เป็นสี่ชิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วใช้ไม้ปลายแหลมหรือไม้จิ้มฟัน เสียบไปค่ะ เสียบให้หมดเลยค่ะ ตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันปาล์มลงไปค่ะ พอน้ำมันเดือด ได้ที่เทสเรียบร้อยแล้ว โดยใช้ไม้จิ้มลงไป เราก็นำไส้กรอกของเราที่เสียบไม้เอาไว้ มาจุ่มกับแป้งค่ะ แป้งหนึ่งสูตรที่ให้นี้สามารถทำโป้งเหน่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูก แต่ทุนแป้งตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม่สามารถขายในราคา หนึ่ง บาทได้ต้องขายราคา สอง บาทค่ะ แต่ถ้าเพื่อนอยากขายราคา หนึ่ง บาท ต้องหั่นไส้กรอกให้ได้ แปด ชิ้นต่อ หนึ่ง แท่งค่ะ ถึงจะพอขายชิ้นละ หนึ่ง บาทได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อนๆก็ต้องลองดูนะคะ ว่าอยากขายชิ้นละ หนึ่ง บาทหรือ สอง บาทค่ะโป้งเหน่งมินิสูตรนี้สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ อร่อยด้วย ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ